งานนี้น้องปีใหม่เมาส์แม่แอฟลั่นอยากมีน้องแล้วค่ะ คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแอฟทำหน้าที่พิธีกรในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ โดยปีใหม่มาเฝ้า พูดถึงประเด็นที่หมอช้างเองทำนายดวงในรายการสามแซ่บว่า แม่แอฟเองนั้นปีหน้าจะมีแฟนแล้วค่ะ เตรียม grand opening ได้ปี 66 ทำเอาน้องปีใหม่กรี๊ดลั่นดีใจถึงกับวิ่งไปสวมกอดแม่แอฟพร้อมทั้งบอกว่าดีใจมากยินดีกับแม่ด้วยปีใหม่อยากมีน้อง ขณะที่คุณปุ้ยพี่มนต์วันเพื่อนพิธีกรของแม่แอฟช่วยถามหลานว่า แม่มีแววจะมีคนเข้ามาจีบไหม น้องปีใหม่ตอบทันทีว่ามีแน่นอนเลย ถามว่าเป็นคนใหม่หรือคนเก่า คนใหม่อายุเยอะหรืออายุน้อยกว่าแม่ อายุน้อย ก็อายุเท่าๆกันนั่นแหละ ปีใหม่แอบรู้ทำเอาแม่แอฟนั้นขำบอกลูกว่ามโนเพ้อแล้วทางด้านแม่แอฟเองก็โดนน้องเรสแฉความลับค่ะ ว่ามีแฟนแล้ว ส่วนตัวน้องเรสซิ่งเองก็มีแฟนแล้วเช่นกัน สรุปแล้วสองแม่ลูกเนี่ยดูท่าแล้วนั้นนะคะ วันหลังๆเอง ลูกเรารออยู่ที่บ้านดีกว่าค่ะ เห็นแบบนี้แล้วความลับน่าจะถูกเปิดเผยทั้งหมดละค่ะ